หน่อยก็จะมารีวิวการใช้งานเครื่องนะคะ Magister Stella PID ตัวนี้นะคะเดี๋ยว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะมารีวิวการใช้งานเครื่องนะคะ เป็นเครื่องชงหัวเดี่ยวค่ะ ขนาดกระทัดรัดนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเครื่องชงรุ่นนี้เลยค่ะ Magister Stella PID ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาทำเมนูนะคะ ซึ่งหน่อยก็จะมารีวิวการใช้งานเครื่องของเขาทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าหน่อยจะมาแชร์เป็นเมนูด้วยค่ะ เป็นเมนูร้อนทั้งทั้งหมด ห้า เมนูนะคะ ก็จะมีเอสเพรสโซ่ร้อนค่ะ คาปูร้อน ลาเต้ร้อน อเมริกาโน่ร้อน แล้วก็มอคค่าร้อนนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจเครื่องตัวนี้อยู่แล้วค่ะ หน่อยอยากให้มาดูรีวิวเครื่องตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นเครื่องชงหัวเดี่ยวที่เล่นกับเมล็ดกาแฟได้หลายรูปแบบเลยทีเดียวค่ะ อย่างเช่นพวกร้าน specialty นะคะ เขาสามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยที่หน่อยชอบมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำร้อนนะคะ หรือว่าท่อ steam นมค่ะ เขาจะเป็นแบบ cool touch นั่นเองค่ะ เวลาที่เราเปิดการใช้งานปุ๊บเนี่ย เขาสามารถที่จะแตะได้ค่ะเนาะจับได้แบบนี้เลยนะคะ ซึ่ง ปกติทั่วไปที่หน่อยได้เล่นเครื่องชงอะค่ะ เขาจะไม่สามารถโดนได้เลย แล้วก็ปัญหาหลักๆเลยนะคะ ก็คือเขาจะมาโดนเราค่ะ ซึ่งตัวเครื่องตัวนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าเราสามารถจับได้เลยโดยที่มันไม่ร้อนนะคะ เป็นแบบคูลทัชแบบนั้นเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะ หน่อยลองมาทดลองชงเมนูต่างๆ ให้ดูก็แล้วกันเนาะ หน่อยเริ่มจากเอสเปรสโซ่ร้อนก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราลองไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เราก็มาทำเอสเปรสโซ่ร้อนหนึ่งช็อตกันเลยนะคะ หน่อยก็จะใช้เป็นด้ามชงหรือว่า bucket หนึ่งช็อตนะคะ ในการชงเมนูร้อนนั่นเองค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อ่าได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะทีนี้ค่ะ หลายคนก็ถามว่าทำไมถึงต้องใช้มะกะรูนนะคะ ช่วยในการเกลี่ยหน้ากาแฟนะคะ เพื่อให้เราค่ะ ได้กดแบบไม่ต้องเอ่อไปซ้ายไปขวาทีนะคะ ให้เขาสม่ำเสมอกันค่ะเนาะหน้ากาแฟก็จะได้ตรงด้วยค่ะ เรียบด้วยนะคะปุ๊บอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วปัดกาแฟออก เดี๋ยวเราก็มาชงเอสเปรสโซ่ร้อนกันเลยค่ะ ทีนี้วิธีการใช้งานของเครื่องชง Stella PID นะคะ ก็คือการงัดเขาขึ้นมาค่ะ ไล่น้ำก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ด้ามชงค่ะ ทีนี้นะคะการใช้กาแฟค่ะ หรือว่าการใช้เครื่องตัวนี้นะคะ เราจะต้องมีระยะเวลาด้วยเนาะ เพราะว่าตัวนี้เป็นออกแนวแมนนวลเลยนะคะ หน่อยจะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ สามสิบ วินาทีค่ะ อืม อ่า ระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับว่า perfect shot ของแต่ละคนนะคะ อยู่ที่กี่วินาทีปุ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าของหน่อยก็จะประมาณนี้นะคะปึ๊บเอสเปรสโซ่ร้อนค่ะหนึ่งช็อตนะคะหนึ่งช็อตอยู่ที่ประมาณหนึ่งออนนะคะ ขาดเกินหนึ่งออนนิดหน่อยนะคะ อย่าไปซีเรียสนะ ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครซีเรียสค่ะ ก็หาแก้วช็อตมาก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ค่ะหน่อยใช้ระยะเวลาค่ะ ซึ่งหน่อยก็หาระยะของสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าสายกาแฟของเราเนี่ยค่ะ เราชอบที่แบบนี้นะคะ ระยะเวลาแบบนี้นะคะเนาะอ่ะเมนูแรกผ่านไปค่ะ เสร็จเรียบร้อย โอเคค่ะ เราก็มาทำอเมริกาโน่ร้อนกันนะคะ หน่อยบดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ทีนี้อเมริกาโน่ร้อนค่ะ หน่อยก็จะมาใส่น้ำร้อนก่อนนะคะ หลายคนค่ะถามค่ะว่าน้ำร้อนนะคะ ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ สามถึงสี่ ออนค่ะ สี่ถึงห้า ออนนะคะ แล้วแต่คนชอบมากหรือว่าคนชอบปริมาณน้ำร้อนน้อยนะคะ หน่อยก็จะใส่ประมาณครึ่งแก้วค่ะ แก้วนี้เป็นแก้วขนาด หก ออนนะคะ ซึ่งพอใส่มาครึ่งแก้วเนี่ย แสดงว่าเขาจะอยู่ที่ประมาณสัก สามถึงสี่ ออนนะคะ แล้วหน่อยก็กดช็อตค่ะ ปุ๊บ เราจะใช้ระยะเวลาที่ สามสิบ วินาทีนะคะ สามสิบ วินาทีเสร็จเรียบร้อยค่ะ อ่า ต้องบอกว่าเครื่องตัวนี้นะคะ เป็นการใช้งานแบบตามใจฉันนะคะ นั่นก็คือแมนนวลเนาะ เราก็ใช้ มีวิธีการแบบปรับ perfect shot นะคะ หลายวิธีมากๆเลยทีเดียวนะ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำเมนูอื่นกันนะคะ นั่นก็คือเมนูคาปูกับลาเต้นะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะทำไปทีละเมนูก็แล้วกันนะคะ steam นมไปทีละหนึ่งแก้วนะคะเนาะ เดี๋ยวหน่อยจะเริ่มจากคาปูชิโน่ร้อนก่อนนะคะ ทีนี้คาปูชิโน่ร้อนค่ะ เราก็ใช้กาแฟหนึ่งช็อตเหมือนกันค่ะ แต่เราต้อง steam นมไปด้วยนะคะ การ steam นมกับเครื่องตัวนี้นะคะ ค่อนข้างง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะหนึ่งเลยค่ะ เขาสามารถตั้งอุณหภูมิน้ำนะคะ ให้เหมาะสำหรับการ steam นมของเราได้ด้วยนะคะอ่ะทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำกาแฟนะคะ แล้วเราก็จะมา steam นมไปด้วยนะคะ หน่อยจะทำกาแฟมาหนึ่งช็อตค่ะ หน่อยก็จะมาแบบนี้ก่อนนะคะ ปุ๊บ อ่า นะคะ ตะกี้ทุกคนสังเกตไหมคะว่าหน่อยก็จะดูปริมาณของน้ำกาแฟไปด้วยนะคะ แล้วก็ระยะของการไหลของน้ำกาแฟไปด้วยค่ะ อย่างเช่นเราจะเอา สามสิบ วินาทีเราก็สามารถที่จะ เอ่อ steam ไปด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ถนัดทำแบบนี้นะคะ หน่อยแนะนำว่าให้ทำกาแฟไปก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยมา steam นมนะคะ เนาะ อ่ะ เราได้มาแบบนี้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ซึ่งเวลาที่เราจะทำคาปูชิโน่ร้อนค่ะ ต้องบอกว่าเราสามารถเทเป็นพื้นฐานได้นะคะ ทีนี้นะคะ คาปูชิโน่ร้อนค่ะ ก็จะ เอ่อ หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ น้ำนมครึ่งแก้วค่ะ แล้วก็ฟองนมอีกครึ่งแก้วนะคะ หน่อยก็จะเทน้ำนมมาก่อนเลย ครึ่งหนึ่ง อ่า ที่เหลือค่ะ ใส่ฟองนมให้เต็มแก้วนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคาปูชิโน่ร้อนค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีผงโกโก้ค่ะ โรยไปด้านหน้านิดหน่อยนะคะ ก็โรยได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทำลาเต้ร้อนกันต่อเลยเนาะ ทีนี้ค่ะ หน่อยก็จะทำกาแฟมาหนึ่งช็อตเหมือนเดิมค่ะ อ่า เดี๋ยวเราบดกาแฟมาเลย ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ไล่น้ำก่อนที่จะชงกาแฟค่ะ เราก็คอยดูระยะเวลานะคะ ให้มัน พอดีกับที่เรา steam นมด้วยเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กาแฟก็จะออกมา ลาเต้ร้อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีพื้นฐานในการ เอ่อ ในการที่เราเทแบบพื้นฐานค่ะก็ได้นะคะ หรือว่าใครค่ะอยากเทเป็นลาเต้อาร์ตก็ได้นะคะ ต้องบอกว่าเครื่องตัวนี้ค่ะ steam นมออกมาได้แบบเทลาเต้อาร์ตได้สวยนะ อ่า อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลาเต้เนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเมนูมอคค่าร้อนค่ะ มอคค่าร้อนก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็ทำกาแฟมาหนึ่งช็อตนะคะ แต่ส่วนผสมนะคะของมอคค่าร้อนค่ะ จะต้องมีโกโก้นะคะ ซึ่งโกโก้ผสมนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ก็คือสูตรเดียวกับวิธีการทำโกโก้เย็นเลยค่ะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาทำกาแฟหนึ่งช็อตนะคะ หลายคนอาจจะมองว่าเครื่อง Stella PID เนี่ยค่ะ เอ่อ เวลาทำกาแฟออกมาปุ๊บ มันเป็นรูปแบบแมนนวลอ่ะ มันจะทำยาก เอาจริงๆ เขาก็ไม่ได้ยากนะ นะคะ ทีนี้ค่ะ สูตรมอคค่าร้อนนะคะ ของ Oriental Coffee นะคะ ก็จะต้องนำมา steam นมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดเวลาค่ะ ปุ๊บ ได้ช็อตกาแฟออกมาก่อน แล้วเราจะมาใส่ส่วนผสมต่างๆกันนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ช็อตกาแฟค่ะ มาไว้ใน pitcher แบบนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ ส่วนผสมต่างๆนะคะ ก็จะมีโกโก้ผสมนะคะ กับนมสดค่ะ โกโก้ผสมนะคะ หน่อยก็จะผสมไว้ในขวดแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โกโก้ตัวนี้ค่ะ เขาจะมีความหวานหน่อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบความหวานเลยค่ะ แนะนำว่าให้ไปผสมโกโก้ใหม่นะคะ เป็นน้ำโกโก้ดิบนะ เนาะ หน่อยก็จะใส่โกโก้ผสมค่ะ มาที่ หนึ่งออนนะคะ ปุ๊บ สามสิบมิลลิลิตร ใส่ลงมาเลย อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้นมสดนะคะ นมสดหน่อยก็จะใส่มาที่ สาม ออนค่ะ สาม ออนก็คือ เก้าสิบมิลลิลิตร นะคะ เนาะ ใส่ลงมาเลยนะคะ สาม ออนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไป steam นะคะ อ่า steam จนกว่าเราจะร้อนจนทนไม่ไหวนะคะ ต้องบอกว่าเครื่องตัวนี้ค่ะ เป็นเครื่องชงหัวเดี่ยวที่ มีกำลังในการ steam ค่ะ ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ชงได้รู้สึกว่าเขาสามารถที่จะ steam ได้ แบบร้อนแบบรวดเร็วแบบนั้นเลยนะคะเนาะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาเทได้เลยนะคะ มอคค่าร้อนค่ะ อืม จะได้หนึ่งแก้วพอดีเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง ห้า เมนูค่ะ ก็สำหรับเมนูร้อนนะคะ ที่เราใช้กับเครื่อง Stella PID ตัวนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หน่อยคิดว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะมองแล้วก็คือมันก็มีความง่ายอยู่ในตัวนะ หน่อยแค่อยากจะให้มองว่าเครื่องแมนนวลนะคะ สามารถที่จะชงกาแฟได้อร่อยเช่นกันนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปฟิกมากว่าตรงนี้ค่ะกี่กรัมนะคะ ตรงนี้ปริมาณเท่าไหร่กาแฟส่วนใหญ่ค่ะ มันขึ้นอยู่กับที่เราชอบด้วยนะคะ ว่าเราชอบแบบไหนระยะเวลาแบบไหนนะคะเนาะหา perfect shot ให้ได้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะง่ายเหมือนเดิมนะคะเนาะทีนี้ค่ะสำหรับวัดคลิปวันนี้นะคะหน่อยก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนนะคะ หรือว่าคนที่กำลังจะมองหาค่ะ เครื่องชงดีๆ คุณภาพดีๆนะคะ หน่อยก็จะแนะนำเป็นเครื่องตัวนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเป็น Magister นะคะ Stella PID นะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็หน่อยก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก่อนใครๆเลยนะคะสำหรับวันนี้หน่อยก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ